สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กะกินข้าวเช้าเพิ่งเสร็จจ้า กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็เลยย่างออกมาสวนหลังบ้านนี่ล่ะจ้า ว่าสิมาเก็บเอาใบผักอีตู่จ้า หรือว่าใบแมงลัก แล้วกะว่าสิเก็บใบบักกูดไว้ให้น้องคนไทยนำจ้า ยายเอ๋พอดีโทร บ่แม่นโทรดอก ทักข้อความจ้าพี่น้อง ทักเมสเสจไปบอกให้น้องเพิ่นว่ามาเอาบักฟักจ้า บักฟักยายเอ๋ตัดไปก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 มื้อจ้ะ ยายเอ๋ตัดไปใส่ตู้เย็นไว้ ยายเอ๋เลยว่าสิเอาให้น้องเพิ่นจ้ะ ยายเอ๋เลยทักน้องเพิ่นไปจ้ะ ว่าให้มาเอาบักฟักจ้ะ ลาวก็ว่าลาวสิมาเอาอยู่จ้ะพี่น้อง ลาวว่าลาวสิมาประมาณ 5 โมงแลง 6 โมงแลงประมาณนี้ล่ะจ้ะ น่าจะเลิกงานแล้วจั่งสิมา ยายเอ๋ก็เลยว่าเออมาโลด พี่อยู่บ้านตลอดซั้นดอก นี่บักพริก บักพริกยายเอ๋ก็ว่าสิเก็บให้ลาวคือกัน พอได้เอาไปใส่สลัด เพราะว่ามันบ่เผ็ดแหมพี่น้อง ก็สิเอาให้ลาวไปใส่สลัด บ่ซั้นก็ไปไว้ถ้าตำแจ่วตำหยังไปซั้นล่ะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นบักพริก นี่ ยายเอ๋ไปตัดบักเขือเทศมาไว้ให้น้องเพิ่นแล้ว ตอนยายเอ๋ไปตัดบักเขือเทศ ยายเอ๋บ่ได้เห็นถ่ายวิดีโอ นี่จ้ะบักเขือเทศที่ยายเอ๋ไปตัดมา เหลืออยู่ต้นเดียวจ้ะพี่น้อง ต้นสุดท้ายแล้ว แต่ว่าใบมันแก่แล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิไปตัดแล้วเอาโละถิ่มแล้ว นี่ล่ะจ้ะ เหลืออยู่ส่ำนี้ ยายเอ๋ว่าสิเก็บให้น้องเพิ่น พอแล้วยายเอ๋ก็สิไปตัดต้นใบอีตู่ก่อนจ้ะ จ้า ยายเอ๋กะตัดใบอีตู่หรือว่าใบแมงลักเสร็จแล้วจ้า ยายเอ๋สิเตรียมไว้ให้น้องเพิ่น อันนี้ใบบักกูดจ้า ยายเอ๋ก็เก็บไว้ให้น้องเพิ่นบ่หลายใบดอกจ้าพี่น้อง ประมาณ 10 ใบนี่ล่ะ ต้นบักกูดยายเอ๋ก็ยังบ่ทันได้ต้นใหญ่ปานใดจ้า ใบก็ยังบ่ทันได้หลายปานใด ยายเอ๋ก็เลยให้น้องเพิ่นได้ประมาณส่ำนี้จ้าพี่น้อง ก็หลายใบอยู่ดอกจ้า ก็ใส่ได้สองสามรอบอยู่ดอก ได้เฮ็ดกับข้าวสองสามเทื่ออยู่ดอกจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็ว่าสิไปเก็บบักพริกไว้ให้น้องเพิ่นนำอยู่จ้ะ อยู่สวนหลังบ้านก็อากาศเย็นสบายดีจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ทันได้บ่าย แดดมันบ่ทันได้ส่องมาปานใด อากาศก็เย็นสบายดีอยู่ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวยายเอสิไปเตรียมของใส่ถุงใส่หยังไว้ถ้าน้องเพิ่นก่อนจ้า จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า